พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับการเดินหน้าแผนฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนมีความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่องวันนี้ผมอยากจะอัปเดตให้ทุกท่านทราบถึงรูดแบบที่เรากำลังจเดินหน้าต่อไปเพื่อเริ่มการพลิกฟื้นจากวยิกฤตโควิด -19 ที่เกิดขึ้นทั่วโลกในช่วงหนึ่งเดือนกว่าที่ผ่านมานี้การที่ผมในฐานะนายกรัฐมนตรี สามารถสร่างการโดยตรงได้ก็เพื่อมีเป้าหมายในการช่วยการบูรณาการการทำงานและช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในการทำงานใหญ่ที่มีหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องวันนี้มีส่วนช่วยให้หน่วยงานและคณะกรรมการชุดต่างๆสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างฉับไวและเป็นไปในทิศทางเดียวกันมากยิ่งขึ้น ตลอดจนแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วทั้งหมดเป็นการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดบนพื้นฐานการรับฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญจากทุกกระทรวงทุกหน่วยงานและจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องวิธีการทำงานแบบนี้เป็นวิธีเดียวกับที่เราเคยใช้เมื่อตอนเริ่มต้นที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 เมื่อปีก่อน และด้วยวิธีการทํางานแบบนี้ช่วยให้เราเดินหน้าตัดสินใจเรื่องต่างๆได้อย่างรวดเร็วและช่วยขจัดปัญหาบางอย่างรวมทั้งทําให้มีความคืบหน้าในการเดินหน้าเจราจากับผู้ผลิตวัคซีนรายใหม่ๆได้เป็นอย่างดีจนถึงปัจจุบันซึ่งเราอยู่ในระหว่างการทำงานกับผู้ผลิตวัคซีนจำนวน6กรายแล้วได้แ,แก่ไฟเซอร์จอร์นสันและจอร์นสันโนนา รวมถึงแอสตราเซเนกาซีโนแวและ s i n นฟาร์มนอกจากานั้นในส่วนของการเดินหน้าจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมจนถึงตอนนี้ยืนดันการจัดหาลงนามในสัญญาจองหรือสัญญาซื้อไปแล้ว105.5ล้านโดสทำได้เกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้สำหรับปีนี้โดยทั้งหมดจะทยอยส่งมอบเข้ามาภายในปีนี้ และจะทยอยฉีดต่อไปพร้อมกันนี้เราจะคงเดินหน้าจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมอีกสําหรับปีหน้าการเดินหน้าตามแผนฉีดวัคซีนนี้เราจะสามารถฉีดวัคซีนให้ประชาชนได้โดยเฉลี่ยประมาณเดือนละกว่า10ล้านโดสหากวัคซีนส่งมาเพียงพอในแต่ละเดือนและประมาณต้นเดือนตุลาคมจะมีประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อยเข็มแรกแล้วจำนวน50ล้านคน ตอนนี้ถึงเวลาแล้วเราจะต้องมองไปอนาคตที่ไกลขึ้นอีกคือการเปิดประเทศและรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทยอีกครั้งนี่คือหนทางสําคัญหนทางหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถจะทํามาหากินกันได้มาเป็นระยะเวลานานวันนี้ผมขอแจ้งทุกท่านทราบว่าผมตั้งเป้าเอาไว้ว่าประเทศไทยจะต้องเปิดประเทศทั้งประเทศให้ได้ภายใน 120วันนับจากวันนี้ส่วนเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญน้ำคัญหากพร้อมได้เร็วกว่าก็ควรจะทยอยเปิดให้ได้เร็วกว่านั้นนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบโดดเรียบร้อยแล้วควรจะเดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวและไม่ต้องมีเงื่อนไขข้อห้ามที่สร้างความยากลำบากรวมทั้งคนไทยที่เดินทางไปต่างประเทศหากเป็นคนที่ฉีดวัคซีนครบโดดแล้ว ควรที่จะสามารถเดินทางกลับเข้าสู่ประเทศของตัวเองได้โดยไม่ต้องกักตัวเช่นเดียวกันในส่วนของสถานที่ทํางานและธุรกิจร้านค้าต่างๆควรจะต้องกลับมาเปิดทําการได้การเดินทางต้องเที่ยวภายในประเทศควรทําได้โดยไม่มีข้อห้ามหรือข้อบังคับแบบเบารวมทั้งจังหวัดที่จะสร้างความยากลําบากอีกยกเว้นหากมีสถานการณ์ร้ายแรงใหม่เกิดขึ้น หรือมีความจะเป็นจริงๆก็ใช้พี่นาไปกรณีไปผมขอให้ทุกต่วยงานภาครัฐผู้ว่าการจังหวัดทุกจังหวัดเริ่มเตรียมการและเตรียมตัวทุกอย่างให้พร้อมเพื่อจะสามารถเปิดให้มีการทำมาหากินของประชาชนได้อีกครั้งตามกรอบเวลาที่ผมได้กล่าวไปซึ่งนั่นหมายความว่าจะต้องดำเนินการเรื่องการฉีดวัคซีนให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย เพื่อจะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายการเปิดประเทศภายใน120วันซึ่งเราจะเริ่มนำร่องที่จังหวัดภูเก็ตที่เตรียมผ่อนคลายบางมาตรการและเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาแบบแซนด์บ็อกผมได้หนึ่งรัฐให้นำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาและอนุมัติในช่วงสัปดาห์หน้าเพื่อจะได้เดินหน้าทาให้เกิดขึ้นจริงตามแผนเป็นการเตรียมการเพื่อเปิดประเทศในระยะต่อไป ด้วยกรอบเวลานี้ผมคาดหวังว่าถึงตอนนั้นหลายๆประเทศคงจะเริ่มผ่อนคลายให้ประชาชนของเขาสามารถเดินทางออกมาท่องเที่ยวได้แล้วและก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวจํานวนมากพอสมควรที่จะเลือกเดินทางมาประเทศไทยผมรู้ดีนะครับว่าการตัดสินใจของผมในวันนี้มาพร้อมกับความเสี่ยงเพราะเมื่อเราเปิดประเทศไม่ว่าเราจะเตรียมการป้องกันขนาดไหนก็ตามก็มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะทําให้มีจํานวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นบ้างแต่เมื่อเราประเมินสถานการณ์และคิดถึงความอยู่รอดในการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องยอมรับความเสี่ยงร่วมกันบ้างหากความเสี่ยงนั้นเราได้ประเมินอย่างรอบคอบแล้วว่าอยู่ในระดับที่พอจะรับได้เราต้องจัดลำดับความสำคัญภายในสำหรับประเทศไทยของเราเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เริ่มเกิดการแพร่ระบาดโควิด19ในประเทศไทยภารกิจหลักของผมในตอนนั้นก็คือพยายามจะรักษาชีวิตของพี่น้องคนไทยไม่ให้เกิดการสูญเสียชีวิตของผู้คนเป็นจำนวนมากการปกป้องชีวิตของผู้คนไม่ใช่เป็นเพียงแค่การปกป้องชีวิตของผู้คนที่รับเชื้อเท่านั้นแต่เป็นการปกป้องทั้งครอบครัวเพื่อไม่ให้ครอบครัวจานวนมาก ต้องเจอกับความสูญเสียที่หนังหนาสาหัสเสียเสาหลักของครอบครัวหรือสูญเสียคุณพ่อคุณแม่สูญเสียปู่ย่าตายายที่ดูแลลูกหล,ล,ลานของเราจนถึงวันนี้เราทําสำเร็จทำให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกนอกจากนั้นอีกปัญหาหนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้สำเร็จก็คือหลีกเลี่ยงการทำลายระบบสาธารณสุขของพวกเรา ถึงจะเป็นแบบนั้นคงจะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจากโรคภัยตื่นเพิ่มขึ้นด้วยจากการที่ไม่สามารถจะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหรือไม่มีแพทย์ไม่มีพยาบาลมาดูแลเพราะทุกคนยุ่งอยู่ก,การรักษาผู้ป่วยโควิดกันหมดขณะน,นี้ภารกิจต่อไปของผมก็คือผมต้องทำให้ทุกคนสามารถที่จะกลับมาทำมาหากินการได้เป็นปกติอีกครั้งโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราได้เห็นกันแล้วและต้องทําใจว่าทั่วโลกยังจะต้องอยู่กับไวรัสนี้ต่อไปอีกซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยด้วยแต่อย่างไรก็ตามเราไม่สามารถรอจนไวรัสนี้หมดไปจากโลกและเราไม่สามารถรอจนทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนครบสองโดสกันทั่วหน้าก่อนแล้วจึงค่อยเปิดประเทศสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ เหมือนกับโรคภัยอื่นๆจากการโควิดให้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้และให้พี่น้องประชาชนสามารถกลับออกบานทำบ,บากินกันได้อีกครั้งนี่คือนโยบายของผมและเป็นเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ดังนั้นเพื่อที่เราจะสามารถเดินหน้าไปสู่เป้าหมายการเปิดประเทศภายใน120วันให้ได้ผมจะพยายามทำทุกทางเพื่อให้พวกเราได้รับส่งมอบวัคซีนตามกำหนดการ ไม่ได้วความเป็นจริงเราจะเห็นตัวอย่างได้จากในหลายประเทศว่าการส่งมอบวัคซีนจากผู้ผลิตรายต่างๆอาจจะไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ทั้งเรื่องราชา้าหรือไม่ครบจํานวนตามที่ตกลงแต่ประเทศไทยของเราต้องมีการบริหารจัดการตรงจุดนี้ให้ดีในระยะสัน้นนโยบายสําคัญของผมก็คืออย่างน้อยที่สุดประชาชนทุกคนควรต้องได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรก โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะการได้รับวัคซีนแม้แต่เพียงเข็มแรกก็สามารถจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันและช่วยลดความเสี่ยงในการเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตได้ในระดับที่มากพอสมควรและในระยะยาวการจัดการกับโควิด -19 ก็คือการมีฐานการผลิตวัคซีนโควิด -19 ตั้งอยู่ในประเทศของเราเองซึ่งจะช่วยให้เราทุกคนสามารถเข้าถึงวัคซีนในระยะยาวต่อไป ตราบเท่าที่เราต้องการวันนี้ผู้เชี่ยวชาญทงางสาธารณสุขทั้งในสิงคโปร์และไต้หวันต,ต่างพูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าปัญหาใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของประเทศเขาในการบริหารจัดการสถานโควิดก็คือปัญหาที่เกิดจากการสั่งซื้อวัคซีนจากผู้ผลิตในต่างประเทศตอนนี้เขาก็คิดเหมือนประเทศไทยและเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าขนทางที่จะทำให้ประเทศของตัวเองเข้าถึงวัคซีนได้อย่างยั่งยืน ก็คือต้องมีการผลิตในประเทศนี่คือสิ่งที่เขากำลังดำเนินการอยู่ในที่สุดนะครับการที่มีโรงงานผลิตวัคซีนโควิด1 9อยู่ในประเทศไทยจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดในระยะยาวซึ่งแนวทางนี้เราได้เลือกมาตั้งแต่ต้นและถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องผมต้องขอขอบคุณผู้เชียช่ยวชาญทุกท่านที่แนะนําให้เราเลือกเดินหน้าในแนวทางนี้และผมขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกองค์กร ที่ได้ร่วมการดาเนินการจนสําเร็จในการเดินหน้าต่อจากนี้เป็นต้นไปเราอาจจะต้องเจอความท้าทายครั้งใหม่ๆและความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อเราเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวผมต้องขอชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขท,ทุกท่านอ,อสม,มอเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องที่แม้ว่าทุกท่านจะเหนื่อยกันมายาวนานแต่ก็ยังนึกถึงว่าพี่น้องคนไทย ยากลำบากกันมากขนาดไหนและเราล้วนต้องการความร่วมมือกันทุกวิถีทางเพื่อจะช่วยลดความเดือดร้อนในการทำมาหากินให้กับพี่น้องคนไทยด้วยกันถึงแม้จะมีความเสี่ยงอยู่บ้างแต่ก็น่าจะเป็นหนทางที่ดีสำหรับประเทศไทยการปูพรมฉีดวัคซีนทั่วประเทศให้ได้ครบตามเป้าหมายภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือนถือเป็นภารกิจสำคัญครั้งประวัติศาสตร์และเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน บางอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามแผนหรือบางอย่างอาจจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและมีความไม่แน่นอนขอให้ทุกคนเปิดใจว่าภารกิจใจขนาดนี้ที่ต้องเร่งให้เร็วที่สุดและต้องเข้าถึงทุกคนทุกพื้นที่ครอบคลุมทั้งประเทศซึ่งอาจจะมีความผิดพลาดหรือมีความไม่สะดวกอยู่บ้างสุดท้ายนี้ ผมขอส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่และบุคลากร,กรต่างๆที่เหนื่อยๆกันมากกว่าปีครึ่งแล้วและยังคงทำหน้าที่ต่อไปอย่างเต็มที่และเต็มใจอย่างที่ทุกคนคงจะได้สัมผัสด้วยตัวเองแล้วเมื่อไปรับการฉีดวัคซีนเจ้าหน้าที่และบุคลากร,กรทุกคนไม่ใช่เพียงแค่มาทำตามหน้าที่ให้เสร็จๆไปเท่านั้นเราสัมผัสได้ทั้งจากท่าทางคําพูดและการกระทํา ว่าทุกคนมาทำหน้าที่ด้วยหัวใจและด้วยความปรารถนาดีที่ต้องการจะปกป้องชีวิตของพี่น้องคนไทยด้วยกันขอบคุณครับ